สวัสดีค่ะน้องเจนนะคะของช่องน่ารัก Channel เย้
วันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่รถจะเข้าไปโรงเรียนน้องใบตองนะคะ ด้วยการไปถ่ายคลิปนะคะ วันนี้น้องใบตองจะมีการเต้นใช่ไหมคะ
ใช่
น้องใบตองป้ายข้างหลังคืออะไรอ่ะเห็นเหมือนมีใบตองด้วย
ใช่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 
ข้างหลังนะคือการอะไรนะคะ การแข่งขันใช่ไหม น้องใบตองผ่านชนะการแข่งขันระดับ ทุนการศึกษาประเภทกนะคะกรุงเทพมหานครระดับชั้นป.2 นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะทุกคนก็จะมีป้ายติดรั้วโรงเรียนนะคะ ก็มีน้องไปนะคะน้องใบตองของเรานี่เองอยู่ใกล้ๆแล้วก็เพื่อนสนิทของใบตองนะคะ น้องออมแล้วก็ นี่นะคะ เจดนะคะ ก็4คนนะคะ ของโรงเรียนวิชากรที่ได้รางวัลนะคะ ทุนทั้งหมด6ทุนใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนๆน่าจะดูคลิปกันไปแล้ว นี่ก็จะเห็นใบตองนี่โอเค ไปค่ะ ไปยัง นี่นะคะ เด็กเก่งของเรานะคะ ใบตองแล้วก็เพื่อนๆทั้งหมด4คนนะคะ จริงๆโรงเรียนวิชากรเก่งหลายอย่างหลายด้านเลยนะคะ นักกีฬาก็เก่งค่ะ แล้วก็นี่พี่ๆนะคะ ที่หลังจากจบม.6 ที่วิชากรแล้วก็ไปสอบเข้าที่โรงเรียนได้เยอะเลยค่ะ หลายคนเลยค่ะโรงเรียนดังๆนะคะ
อังกฤษมาแนะนำให้กับนักเรียนในทุกสัปดาห์เนาะวันนี้เป็นสัปดาห์แรกอาจจะยังไม่ perfect นะคะทุกอย่างจะต้องมีการเริ่มต้นเสมอวันนี้เราจะเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่มาทำกิจกรรมให้กับพวกเราและเราจะพบกับพวกเขาในทุกๆวันพุธเป็น กิจกรรมประจำสัปดาห์ของพวกเรานะคะขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนโครงการเรียนสองภาษาหลักสูตรอังกฤษครับ
Schoolmate สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
We are the students from Bilingual Program and we are here to share to you some English words and phrases we have learned. พวกเราเป็นนักเรียนโครงการโรงเรียนสองภาษา วันนี้พวกเราจะมาแบ่งปันคำศัพท์และวลีต่างๆในภาษาอังกฤษ ที่พวกเราได้เรียนรู้ให้กับเพื่อนๆฟังกันค่ะ
But before that, may we call on our grade 2/4 students to sing Do Re Mi for us. แต่ก่อนที่พวกเราจะเริ่มนั้น นักเรียนชั้นป .2/4 จะมาร้องเพลงโดเรมีให้พวกเราฟังกันครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
Oh, I knew it. Ah, no, you I with them and back. I will back to the oh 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 oh. I dear, wait. ว้าว Good job grade 2 ว้าว grade 2/4ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
Now we will teach you idioms. และตอนนี้พวกเราจะขอนำเสนอ idiom ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับ
Idioms? What does it mean? Idiom แปลว่าอะไรหรอ
Idioms are group of words that do not tell literal meaning. Idiom ก็คือกลุ่มคำที่มีความหมายไม่ตรงตัว หรือสำนวนภาษาอังกฤษนั่นเอง
Can you give me an example, teacher? ช่วยยกตัวอย่าง idiom ได้ไหมครับคุณครู
Okay. Raining cats and dogs.
ฮะฝนตกเป็นหมาเป็นแมวเลยเหรอ
No, dear. Raining cats and dogs mean raining heavily. ไม่ใช่ไม่ใช่ สำนวนนี้เราห้ามแปลตรงตัวนะครับ Raining cats and dogs ก็คือฝนตกหนักมากครับ
I see. I understand, teacher. อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับคุณครู
Can you give one more example to team? คุณครูทีมช่วยยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งตัวอย่างได้ไหมคะ
Sure. Piece of cake.
Oh, I am hungry. I want cake. Oh หนูหิว หนูอยากทานเค้กพอดีเลยค่ะคุณครูทิม
No dear. Piece of cake means it's very easy. ไม่ใช่แบบนั้นครับ Piece of cake หมายความว่ามันง่ายมากๆครับ
Can I say the test was a piece of cake? ถ้าอย่างนั้นหนูสามารถพูดว่า ข้อสอบง่ายมากๆได้ไหมคะ
Yes, correct. ใช่แล้วเก่งมากเลยครับ
Teacher, one more please. คุณครูคะช่วยยกอีกสักหนึ่งตัวอย่างได้ไหมคะ Break leg.
ฮะขาหักอะไรกันคะคุณครู น่าเจ็บนะคะคุณครู What? That's hurt.
No dear, it mean good luck. ไม่ใช่แบบนั้นนะจ๊ะ สำนวนนี้เราจะแปลตรงตัวแบบนั้นไม่ได้ สำนวนนี้มีความหมายว่า โชคดีนะ Example, your friend will join a competition. You will tell her to break a leg or say good luck. ตัวอย่างเช่น เพื่อนของหนูจะเข้าร่วมการแข่งขันอะไรสักอย่าง หนูก็สามารถบอกเพื่อนคนนั้นได้ว่า break a leg หรือ good luck นั่นเองจ้ะ
Oh, I understand now, teacher. อ๋อ หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณครู Everyone now, we repeat after me. Idiom.
Idiom.
Raining cats and dogs.
Raining cat and dogs.
Raining cats and dogs แปลว่าอะไรเหรอครับ
แปลว่าฝนตกหนักมากๆครับ
Very good เก่งมาก ๆ เลยครับ Piece of cake.
Piece of cake.
Piece of cake. What does it mean? Piece of cake แปลว่าอะไรเหรอครับ
แปลว่าง่ายมากๆค่ะ
Very good เก่งมาก ๆ เลยครับ
Next, break a leg.
Break a leg.
Break a leg แปลว่าอะไรเหรอจ๊ะ
Break a leg แปลว่าขอให้โชคดีค่ะ
เก่งมาก ๆ เลยจ้า Now, let's play. I will tell the meaning in Thai and you will tell me in the English. งั้นพวกเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ พวกเราจะพูดความหมายเป็นภาษาไทย และให้เพื่อนๆ ตอบสำนวนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
สำนวนที่หนึ่งฝนตกหนักมาก สำนวนนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเหรอครับ เพื่อนๆคนเก่งคนไหนตอบได้บ้างครับ
มีใครตอบได้ไหมคะ อยากจะให้นักเรียนช่วยกันขึ้นมาตอบคำถามว่าสิ่งที่โครงการเรียนสองภาษาหลักสูตรไทยอังกฤษนำเสนอวันนี้สำนวนทั้ง3สำนวนมีความหมายว่าอย่างไรใครตอบได้ยกมือค่ะ ครูขอพี่ป.6 ค่ะพี่ป.6 เลยค่ะอ่ะตุ้ยลุกเลยค่ะมาเร็วบนเวทีเลยครับสกายวางไว้ก่อนให้ตุ้ยมาก่อนเดี๋ยวรอลุ้นว่าเขาจะตอบถูกไหมสำนวนแรกถามว่ายังไงนะคะ
สำนวนแรกฝนตกหนักมาก สำนวนภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเหรอครับ
มาดูซิคำว่าฝนตกหนักมากๆอยู่ที่ครูนี่แหละอ่ะฝนตกหนักมากๆมีให้3สำนวนอ่านซิว่าจะเลือกซิว่าจะใช้สำนวนไหน1 2 3ค่ะ
Raining cat and dog.
อะไรนะครับ
Raining cat and dog.
Raining cats and dogs ถูกหรือผิดคะ ตอบค่ะถูกหรือผิด อ่าไหนยกสูงซิ raining cats and dogs ยกสูงค่ะถ้าเราจะบอกว่าฝนตกหนักมากๆเราสามารถใช้สำนวนนี้ในการบอกหรือสื่อสารให้กับผู้อื่นรู้ได้เลยต่อไปถ้าเราพูดว่า raining cats and dogs แปลว่าวันนี้ฝนตกหนักมากๆปรบมือให้คนเก่งพี่ตุ้ยหน่อยค่ะเยี่ยมมากๆเลยอ่ะไปรับของวันนี้น้องๆมีของมาให้พี่ๆด้วยอ่ะไปค่ะขอบคุณครับเยี่ยมมากๆเลยอ่ะไปครับลำดับต่อไปคำถามต่อไปค่ะ teacher ทีมวันนี้เป็นคุณครูทีม1วันเร็ว
คำถามที่สองมันง่ายมากๆ สำนวนนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรเหรอครับ ใครตอบได้บ้างคะ
เราจะบอกว่าง่ายมากๆไม่ใช่แต่คำว่า easy โอเค easy very easy มีสำนวนภาษาอังกฤษที่สามารถใช้สื่อสารได้ว่ามันง่ายมากๆใครสามารถตอบได้ว่าสำนวนไหนคะยกมือป.6 ไว้ก่อนนะป.อื่นเอาป.อื่นค่ะป.อื่น หลังสุดค่ะหลังสุดลุกเลยค่ะลุกเลยมาค่ะป.5 น่าจะเป็นป.5 ไอ้กิ๊ฟมาลุกค่ะลุกเลยค่ะฉันจำเธอได้มา ลุกค่ะ มาเซมาเซเราจะให้นักเรียนทุกคนได้มีโอกาสร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะและขอเว้นไม่ให้นักเรียนโครงการเรียนสองภาษาตอบนะคะไม่ให้นักเรียนสองภาษาตอบเราจะให้เรียนคนอื่นที่มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมนี้มาตอบค่ะอ่ะสำนวนอะไรนะคะ teacher ทีม
มันง่ายมากๆครับ
สำนวนที่
สำนวน
ส่งการสื่อสารให้กับเราได้ว่ามันง่ายมากๆภาษาอังกฤษเราจะเลือกใช้สำนวนใดคะ
Piece of cake.
เสียงดีมากเลยขออีกรอบหนึ่งค่ะ
Piece of cake.
Piece of cake ถูกหรือผิดคะ
ถูกครับ
ถูกครับปรบมือให้พี่กิฟต์หน่อยค่ะไปเลยค่ะพี่ทีมมีของให้ค่ะเพื่อนทีมรุ่นเดียวกัน มีของให้ขอบคุณค่ะสำนวนสุดท้ายค่ะ teacher ทีมค่ะ อา teacher ไอซ์ค่ะเชิญค่ะ
สำนวนต่อไปมีความหมายว่าโชคดีนะ ใครตอบได้ขึ้นมาเลยค่ะ
สองภาษาไว้ก่อนสองภาษาเอามือลงไม่เอาใครตอบได้บ้างคะป.5 อ่ะเร็วเอามาค่ะมาค่ะ มาที่ครูนี่เลย สำนวนนี้มีความหมายว่ายังไงนะคะน้องไอซ์
โชคดีนะ
โชคดีนะครูไอซ์ถามแล้วจะพูดว่าอะไร
Gatorade.
อะไรนะครับ
Gatorade.
Break a leg ถูกหรือเปล่าครับครูไอซ์
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ
โอเคเยี่ยมค่ะอ่ะรับรางวัลครูไอซ์ค่ะครูไอซ์มอบรางวัลหยิบเองเลยเออไม่รอแล้วฉันตอบถูกฉันจะเอาของฉันแล้วเรียบร้อยอ่ะโอเคค่ะเชิญค่ะ
Uh-oh, it is time. We'll see you next time for more English words. Goodbye. ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนโครงการโรงเรียนสองภาษาหลักสูตรไทยอังกฤษค่ะลงเวทีได้เลยค่ะคุณเก่งของครูเยี่ยมมากค่ะเชิญเลยในทุกๆวันพุธนะคะเราจะมีกิจกรรมนำเสนอคำศัพท์นะคะแล้วก็สิ่งที่เป็นสาระน่ารู้ของภาษาอังกฤษให้กับนักเรียนทุกคนนะคะจะพยายามให้มีในทุกๆสัปดาห์เนาะ เราจะมาเป็นระเบียบเรียบร้อยจากห้องเรียนของตนเองทราบ ทราบ ทราบ อ่ะวันนี้เรียบร้อยมากป .6 ยังคงเป็นสายชาที่ครูมีความภูมิใจเสมอนะคะสำหรับการทำหน้าที่ของตัวเองเป็นรุ่นพี่นะคะป .6 ทั้งหมดลุกค่ะป .6 ทั้งหมดแถวตรง กลับหลังหันครับ